น้อยเดียว
โอ้ หันหัวหน้าทะกนเป็นโพดลง
เจ้าสวัสดีเจ้า
ที่ผมมาวันแรกที่ผมไม่น่าข่าวนะ
เจ้า น้องเป็นลูกไปปะนี่อ่ะ
ส่งขายที่ไหน
อ๋อเปิดเอาห้อยมาลัยอะเจ้า
ที่ไหน
ห้อยมาลัยฟ้า
อ๋อเป็นสร้างม้าเหรอครับ
เจ้า ยังใจ สั่งต่อมาเหมือนกัน
อืม
อันนี้ต้อง
ลงไม่แต่
ปี
บ้านเนี่ย กำลังหาขึ้นอยู่เนี่ยไม่ได้ทำ
เดี๋ยว เฉลี่ยต่อวันนี่เก็บ วันละต่อใดนี่อันนี้จูบอย่างละ
นี่เก็บดอก อันนี้เก็บดอกน้อยอยู่เจ้า
จูบอย่างละนี่
เอาค่ะ ตอน ใส่น้อยนะเจ้าเนาะ
อืม เดี๋ยวใส่ในอยู่ในรถมันละดีกะ
แต่ที่ใส่ใหญ่
มีวันสองพัน เก็บโหมันปลูกแล้วคุ้มเลยนะไปมีเนาะ
พื้นที่แต่ไหนนั่น
เนี่ยเหรอ เออได้ละ
ได้ละได้ละ
โจ
นั่นมันจังลอกสัญญาณนะพี่
มันลอกเหรอ
เออนะมันนะ
นั้นแกเห็นเนอะ
เจ็บท้องจัง ฮะนะห้องน้ำ
หาเสียงหน่อย ขายดี
อาคารพี่ปอดคนโลดออกมาถนนเลย ที่ที่ผมโพสต์นั่นไปนะที่ Facebook นะ เออเดี๋ยวดอกดาวเรืองอันที่เขาปลูกเนี่ยใช้ระยะเวลา เมื่อใดครับที่สามารถเก็บผลผลิตได้
ประมาณ ค่ะถ้าเอาเต็มที่นี่ก็ประมาณสองเดือนปลายสามเดือนนะเจ้า
พื้นที่ที่เขาปลูกหรือว่า จำนวนที่เขาปลูกนี่ประมาณกี่ต้นนะครับ
อันนี้ ถาดหนึ่งมันมีไอ้ สองร้อยเจ้าประมาณพันกว่าต้นนะคะ
อืม
อันนี้ใจประมาณสามถาดค่ะพอบางทีบางต้นมันก็อ่อนแอค่ะมันก็บ่เต็มที่
อืม อืม อืม
มันก็ตายไปอะเจ้าเนาะ
แต่แต่ละวันเฉลี่ยในเก็บผลผลิตเนี่ยพอหลังจากที่เขาได้ผลผลิตอันนี้เฉลี่ยนี่เขาเก็บผลผลิตนี่วันละประมาณสักกี่ดอกครับ
ห้าร้อยถึงพันดอกอะค่ะ
อืมห้าร้อยถึงพันดอก
เจ้ากะวันนี้กะสองพันดอกได้อะเจ้า
อืม ในเรื่องของราคาเอาไปจำหน่ายเนาะครับ
มันก็พอตีว่าดอกน้อยดอกใหญ่อะค่ะ ถ้าดอกใหญ่ช่วงระยะแรกที่มันออกผลผลิตนี่ประมาณเจ็ดสิบหรือแปดสิบตังค์ค่ะ
อืม
มันจะดอกใหญ่อะค่ะ
อ่า
มันก็ไล่ตามขนาดนะคะ ตามตอนนี้นะเจ้าเก็บตอนนี้ประมาณอยู่ที่สามสิบตังค์สี่สิบตังค์ค่ะ
อืมสามสิบสี่สิบตังค์เนาะ
เจ้า
อ๋อแล้วก็อันในเรื่องของการตีเอาไปจำหน่ายเนาะครับเรื่องของ
เปิ่นตีเปิ่นมาแม่ก้าตีเปิ่นเอาไปหับห้อยพวงมาลัยเปิ่นจะพอดีมีแม่ก้าตรงหมู่บ้านนะเจ้าตีเปิ่นห้อยพวงมาลัยขาย เปิ่นก็จะติดต่อหืมกำเจ้า
เปิ้นก็สั่งมา
ค่ะ สั่งต่อจากปีเปิ่นมาหกำ
อืมสั่งออเดอร์มาอีเนาะ
เจ้าเขาก็จะไปส่งตีปีเปิ่นหันเปิ่นก็จะเอาไปส่งให้
อืมคือในเรื่องนี้คือณวันนี้เนี่ย ถ้าเขาเก็บเนี่ย มันอย่ามันอย่าไปสิ้นสุดสักเมื่อใดที่ว่าเขา
เห็นระยะแหมเมินอยู่เจ้าพอนี่เจ้าเก็บไปประมาณสักห้าจูบได้ค่ะ มันก็ยังปิดอกนี่อยู่
อืม
มันก็อยู่ที่ว่า พื้นดินเฮาถ้ามันอุดมสมบูรณ์แบบ
อืม
น้ำยังอันนี้อยู่เจ้ามันก็อยู่ได้เหมือนนะคะ
อืม อยู่ได้เมินเนาะ
เจ้ายิ่งเจอฝนค่ะหาทีแล้วเนี่ยน้ำฝนมันเย็นเนาะเจ้าเนาะ
อืม
มันจะดินจะจุ่ม
ครับ
มาเดี๋ยวนี้ดินจุ่มพอมันออก
ผลผลิตดี
เจ้า
งาม
ออกขึ้นมาแหมเลยเลยอะค่ะ
อืม